สุดท้ายนี่เนาะครับเนาะนี่
วันที่ 16 ตุลาคม 2566
โค้งสุดท้ายพ่อวิชัยล้านแตกเนี่ยบ่ครับ วิ่งบน0ตัวเดียว07 05 03เลขออก02เสย แต่ว่าล่างหลุดเนาะครับเนาะ
ตัวบ่เอามาเสียบ่
ครับนี่วันที่ 1ตุลาคมนะครับเด้อนี่
ครับผม
เอามาเบิ่งงวดนี้นะครับ
อ่ะครับผม
ไปไว้ในขณะนี้พอ
เบิ้งหลักฐานนะครับหลักฐาน
หลักฐานก็เอานี่
สกอน ของเก่านะครับของเก่า
เอา
เอาเบิ่งของเก่าครับพี่น้อง FC
เฮ็ดของใหม่ให้เขาเจ้าจับเอา
นี่พอไม่ใช่ให้วิ่งศูนย์ นะครับบน แต่ว่าไปเน้น3 03นะพี่น้องมันออก02แต่ว่าเลขวิ่งบ่หลุดนะครับพี่น้อง
ครับนี่หลักฐานเก่าครับวิ่งบนศูนย์นะครับ
FC นี่คือหลักฐานนะครับ
แต่ว่าคุณพ่อวิชัยจับให้03 07 06 02เราเพิ่นบ่เอาสมซะงวดที่แล้วนะครับ
ครับ
เอามาตามต่อกันรอบใหม่นะครับ
เอาตัวบนนี่มาเป็นลางบ่บัดนี้ บ่จับขึ้นเทิงดิเลยบัดนี้จับสามคู่เทิงดิ
ว่าสมมุติมาตัวเก่าอยู่บ่พ่อ
อ่ะ
03อยู่บ่07
บ่มาขึ้นเลยหลังเถอะ บ่ใครขึ้นเทิงดอก
ครับผม
บ่
ได้มากพอดีเป็นตัว07นี่ตัวลืมแรก
โอ้เริ่มแรก07บน
07เอาครบเลยเนาะ
ครบเลย
เอาครบเลย
09
ศูนย์ มัน05มันสิมันบ่ใครไปหรอกวะตัวนี้
08เป็นได้พอ งามบ่
มันมีเลขอยู่หั่นมันบ่หลายตัว ตัวนี้ จับ40กับ41
จับลงใต้บ่พ่อ
มีอย่างละ3คู่
43
ครับผม
ล่าง
อืม
ล่างบน
บนนี่วิ่งศูนย์คือเก่าบ่พ่อ
บนกับวิ่งศูนย์ในเก่า
จะล่างนี่วิ่ง4บ่
ล่างไม่วิ่งให้เป็น4บนให้เป็น0ในเก่า
ครับ
แค่นี้เท่านี้ละ
เดี๋ยวให้98เขียนไหม
ครับเอา
เขียนบัญชีเขียนยังงามๆพร้อม
นี่นะมันไม่เคยขึ้นมาทีเทเลยมันจะได้ขึ้นมาเลย
เนาะ มานี่เจ้าบ่ได้จับขึ้นติพ่อ
มันจะออกตัวกองออกเหรอ
โอ้จับขึ้นได้ตัวเก่าเนาะ วันนี้จับลง0
มันบ่เคยไปจังซั่นมีแต่ไปทั้งข้างเท่านั้นล่ะมันมาจังซี่
07
เดี๋ยวนี้จับใส่เลขตัวมึงเฮ็ดแม่จำเอาตัวเดียวนี่
08บ่จับนำบ่พ่อ
บ่ฮอด
คือมี09จังซั่น
09มันก็ขี่กันมานี่เด้ตัว้เฮ็ดใส่กันนี่เด้
โอ โอ้ทั้งข้าง
ก็เฮ็ดใส่09มันเป็นจังซี่
ครับ
เออ
ตัวนี้มันก็9กับ0อยู่นี่ ตัวนี้มันก็0กับ9อยู่นี่จังซี่นะนี่
เออ
<laughs>
พอแล้วก็แล้วมันเป็น9009นะเลขมันเกี่ยวไหม
ฟันเกี่ยวบ่
เออเกี่ยวไหม เกี่ยวว่าผู้เฒ่าซุ่มเก่าตายเนี่ยตายมา นำกันได้เก่าไหมผู้เฒ่าซุ่ม
อืม
จังว่ากูว่าเข็ดแล้วคือฝันดีกันก็เลยว่า
เนี่ยพี่น้อง FC เอาไล่มือพ่อพิชัยรถพี่น้อง FC
เอาวิ่ง
แน่นอนครับผม
เขียนวิ่งน้ำเนี่ย
วิ่งบ่
วิ่งบนศูนย์
ก็เลยว่าวิ่งไว้ยังเขาเจ้าซื้อบนเสือล่างมันจังว่า
อ่ะนะครับ วิ่งบนนะครับ วิ่งบน
เออ
นะครับ
เล่นแต่เดียวเนี่ยเล่นบนเล่นล่างก็แล้วครับ
อืม
มันได้เงินทำเก่าหั่น
บนวิ่งสี่บ่พ่อ
เออก็วิ่งสี่หั่น
วิ่งสี่
วิ่งล่างนี่
อืม
เล่นบนดิ
โอ้
บนวิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์
อืมโอ้ฝ่ายขันเขียนห้อง
ไฟข้านเขียนนะพี่น้อง FC นะครับ เอาตามนี้นะพี่น้อง FC พ่อเน้นตัวใดพ่อ
เล่นตัวเจ็ดตัว07
07 ทั้งข้างบนแต่ว่าข้างล่างเนี่ยพ่อ
ข้างล่างนี่พ่อว่ากัน
พ่อกัน ให้เขาเจ้าเอาเบิดรถเนาะ
ก็เสียว่าตัวนี้แหละตัว เลขของเบิ่งในหันตัว3443
ครับผม
ตัว43งวดนี้
นะพี่น้อง FC
งวดนี้สิบ่
นะครับไฟขันนะครับ พี่น้อง FC ขึ้นหัวคอให้อดอกพี่น้อง
ย้ายไปซื้อ
งวดประจำวันที่ 16เด้อพี่น้องที่ 16 นะครับ
ใครโยนถือ
อืมแม่ถึง
ว่าหันเราถือ
เดี๋ยวแอดจะเขียนไม้ให้พี่น้อง FC กันนะครับ
โอ้
ลอกกันงามๆกันเลยนะครับพี่น้อง FC แต่ตอนนี้เอาลายมือพ่อวิชัยเบิ่งไปก่อนนะครับ เดี๋ยวแอดจะเขียนกันนะครับ เอาแข่งๆกันรถวิ่งบนนะครับ วิ่งบน
อันบ่คนว่าจับใส่เลขตาจำมันบ่เคยหลุดเลขตัวนั้น
อืม
ใน09เนี่ย
นะครับ วิ่งบน
ตัว
ของพ่อ
เดี๋ยวผมก็สิออกมาให้ FC เบิ่งนำเนี่ย
วิ่งบนศูนย์ตัวเดียวนะครับพี่น้อง FC
นี่เป็น01ไปสิ
เอ้า
นะครับ
ไปบ่ฮะ
จับคู่นะครับ จับคู่กับ07นะครับ06นะครับ
เป็นแมวสามตัว
09เอาให้สามหางที่เนาะพอดีเนาะนะครับ เอาส่วนวิ่งล่างนะครับ วิ่งล่าง
แต่ว่าตัวหนักตัวเบานี่เหรอ
ครับผม
บ่มันเป็นตัวหนักให้หนักดิ
วิ่งล่าง4นะครับ
เฮา5,000เฮาก็ลงตัว5,000จังซี่นะเฮากะว่าสิลงทุน
40 41นะครับและ43นะครับ ส่วนล่างนี่พอให้เน้นเท่าๆกันนะครับ แต่ว่ารอโค้งสุดท้ายอีก โค้งสุดท้ายพอจะฟันให้กัน
ให้เรื่องซื้อมาซื้อหมอมากัน
ครับผม
จังสิบ่ใช่กันครับเนาะจ้ะ
อืม
ครับนี่คือลายมือของพ่อวิชัยนะครับ
ครับผมอ่ะเบิ่งลายมือพ่อวิชัยแล้วมาเบิ่งลายมือแอดกันนะครับ
เชื่อว่า เอาคือตัวไง
ครับเอาตัวใหญ่กันนะครับ แต่ว่าบ่ได้เบิ่งสูตรนะพี่น้อง
วันนี้ อันว่าจะเอาสูตรของพ่อแต้มให้เบิ่งน้ำใส่กันของพ่อวิชัยนำ
ครับ
มันจังสิได้เงินติ
นี่พ่อ
ก็นั่นละ
เมื่อก่อนมันได้2กับ3
มันมาสอง
อยู่ไสล่ะ
บานนี้0กับ1
เออ วันนี้มันได้0กับ1บัดนี้
ตะกี้กันใน
เห็นบ่
โอ้มี 0 กับ1
หนึ่งกับสองมันมากัน งวดฟ้ากันไปบ่เขาได้จำมันบ่
เออบ่เข้า
บ่เขา
เดี๋ยวว่าของอีพ่อนี่ก็มีสิทธิ์อยู่เดะนี่เนาะนี่41 นี่เนาะพ่อมี1ของ
เพราะว่าเออ
เอา
พ่อแต้ม
มันสมมติว่ามันบ่มันออกทั้งบนทั้งล่างบ่สิออกตัวนี้มันบ่ นี่ตัวมันชี้กันนี่
41
อันนี้เอามาเปรียบเทียบให้เบิ่งได้พี่เด้ออันนี้สูตรของพ่อแต้ม งวดที่ผ่านมาใน2กับ3มันก็มา2งวดนี้มันได้0กับ1มันมาเข้ากับเลขพ่อวิไสนำบาดนี่
ครับ
เพื่อ
นั่น
มันก็เข้ากันคักไปยังแล้ว
นี่ ครับ
แต่ว่าเลขที่หนึ่งห้างเทียบออกดีดีที่
นี่ครับคือลายมือของคุณพ่อวิชัยนะครับ ล่างวิ่ง4นะครับ นี่สูตรของพ่อวิชัยนะครับเด้อนี่ ตัวความอยู่ตรงเทิงครับตัวความ
เน้น 07เนาะพ่อเนาะ
ตัวเลขรอบปันตัวความนะครับ
เอา ให้นักตัวหาโมงเนาะซื้อเฮาก็สินักตัว14ไปสิ 41 ไปสิ
จับคู่นะครับมี 40 41 43นะครับของพ่อวิชัย
แต่ว่า 41บ่มี
บนวิ่ง0นะครับ อย่างละ3คู่นะครับ
ครับบ่หลายหาง
พ่อเพิ่นให้นะครับ07 06 09 นะครับ
เอา0 ล้านเปอร์เซ็นต์ลดไป
0 ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
0ล้านเปอร์เซ็นต์
พ่อวิชัยเราว่า
เอา0ล้านเปอร์เซ็นต์หาเสียแล้ว
แต่ว่าจะมาหลัก10คือเก่าบ่พ่อ
ต้องสิลัก10ลงหน่วยแล้วแต่ว่ามาแท้
กลับตัวน้ำเนาะ FC กลับตัวไว้นำ
ครับผม
ตัว09บ่มีดิ อยู่ในล็อกบ่มี09
บ่มี09
มีแต่90
90โอ้
ล็อกน่ะบ่ใครพลาดอีกเดียวมันถือทั้งบนทั้งล่างดิ
ก็เป็นตัวกันซื่อดอก 0 06 09ตัวกันเนาะเน้น0
ตัว 90มี
07ครับ
ตัว07มีตัว06มี
ฝันดีอยู่ติพ่อ
ฝันว่าผู้เฒ่าซุ่มโกมาห่วย นักก็สินักตัว
เลขมาตัวเก่าอีกบ่เลขหยังฝันว่าผู้เฒ่ามานี่ขึ้นมานี่
90 นี่แหละ แต่ว่าหลักร้อยจะตะเรนมาทีนี้
ครับเอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
ครับผมเอาแคปหน้าจอกันเอาไว้พี่น้อง
มันก็เข้าของปู่
เบิ่งเปรียบเทียบกับลายมือของพ่อวิชัยกัน
เข้าของปู่นี่เบิด
ให้ต่องวดพี่น้องที่ต่อ
เลขเรา
มาได้อีก
งวดกันนะครับ
กูมาเลย
ปู่72เข้ากับของพ่อวิชัยเบิดเลขหลักศูนย์
ว่านี่กี่
แม่นติดเทิง40เทิง7 07 06
ว่า
ครับผม
09 แม่น
เราเห็นมาแต่เจ้าแต่
เลขในตาราง แม่นเด้นี่ของ
โอ้เนี่ย
ปู่ 72แม่นครับ
มันมี80 690 30
ถ้าของพ่อ
อ่ะครับพี่น้อง FC ครับผม
00 มัก
พ่อพิชัยล้านแตกนะครับพ่อพิชัยล้านแตกให้วิ่งบน
ครับ
0นะครับ 07 06 09 มันที่ 07 นะครับ วิ่งล่าง 4 นะครับ
แล้วมัน
มี 40 41 43 นะครับ มันทั่วๆกันนะครับ ทั้งเบิดบน 3 คูล่าง 3 คูนะครับพี่น้อง FC
ขอให้เขาปังๆเรื่อง
ครับผมอ่ะขอบคุณขอบคุณพ่อได้หลายครับผม เอาสวัสดีครับพ่อสวัสดี
ครับ
เอาไม่มีหยังมีหยังจะฝาก FC บ่พ่อ
เขาไม่ต้องฝากฝากตะลิ
ฝากเสลกงวดนี้มั่นใจเนาะพ่อเนาะ
ใส่07กับ09เลย
ครับผม
07
07 กับ 09เอาครับพี่น้อง FC ขอให้โชคให้หมานกันนะครั
บผม